พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดใจพูดถึงกรณีทักษิณชินวัตรได้หลานพร้อมอยากกลับบ้าน ยันไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับใครอยู่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ในรายการเนชั่นอินไซต์วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการสู้ศึกเลือกตั้ง หกสิบหก พร้อมเผยถึงเรื่องทักษิณได้หลาน และอยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลานโดยลุงตู่เปิดใจความสัมพันธ์ระหว่างตนกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าเจอกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อสงกรานต์ตนก็ไปกราบพลเอกประวิตรแต่ไม่คุยการเมืองเพราะต่างคนต่างรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา หลังเลือกตั้งเดี๋ยวก็มีคนคุยมากกว่าสองคนอยู่แล้ว ส่วนการที่เนชั่นได้เคยสัมภาษณ์พลเอกประวิตรแล้วบอกว่าหากใครได้เสียงมากกว่าให้คนนั้นจัดตั้งรัฐบาล เรื่องนี้จริงหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าพลเอกประวิตรไม่ได้คุยกับตนโดยตรงแต่พูดในที่ที่มีหลายคนนั่งอยู่ก็คือพูดให้ได้ยิน ก็เอาตามสบายใจอะไรมันเกิดขึ้นก็ได้ไม่รู้ สำหรับจุดยืนของพลเอกประยุทธ์ใครได้คะแนนเสียงมากคนนั้นก็จัดตั้งรัฐบาล พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเออผมเห็นข่าวช่องไหนไม่รู้มันมีอีกหลายสูตรนะมีพรรคร่วมอีกด้วย แล้วถ้าเขารวมกันได้มากกว่าก็พร้อมเสนอใครก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ หลักคิดของพลเอกประยุทธ์คือถ้าใครได้เสียงข้างมากคนนั้นควรเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่พลเอก ประยุทธ์กล่าวว่าอันนี้ผมพูดเฉพาะพี่ป้อมสองคนเพราะพี่ป้อมท่านว่าท่านก็พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วในพรรคก่อนหน้านี้ที่ผมออกมาสสก็มีนายกรัฐมนตรีในใจสองคน ผมก็เลยถึงเวลาของพี่ก็เชิญตามสบายแต่ผมก็ออกมาเอง นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ได้เปิดใจพูดถึงเรื่องทักษิณชินวัตรได้หลานพร้อมอยากกลับบ้าน หลังจากอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพิ่งคลอดบุตรชายโดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ยินดีด้วยได้หลานส่วนที่อยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน ตนก็พูดไปหลายทีแล้วว่าไม่ได้ขัดข้องกลับมาก็เข้าสู่กระบวนการ ตนไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับใครอยู่แล้วก็ขอให้ได้หลานมากขึ้นเรื่อยๆมีความสุขก็แล้วกัน